สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับกับช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของทุกคนท่านนะครับ ก็ก่อนจะเข้าไปในเนื้อหาคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือรับชมเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ <coughs> ไม่ใช่เลขสูตรนะไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับทางช่องเรานะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคล การวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ถ้าชอบนะก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมเนาะถ้าไม่กดกระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่ก็จะไม่ทราบนะครับ อาจที่จะไม่ทราบได้นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับ เลขมงคลของรัฐบาลเวียดนามนะครับ ผมเนาะก็ ประจำนะครับของวันที่2นะครับเดือนมิถุนายนปี65นะครับถึงวันที่261นะครับ ติดต่อกันยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียว นะครับ ก่อนที่จะไปวันที่2นะครับ เรามาดูของวันที่6ไม่ใช่วันที่1อันไปอะไรวันที่6นะครับ <coughs> เรามาดูของวันที่1ครับตรวจไปตั้งแต่รอบแรกนะครับ วันที่1ครับ4โมงนะครับ71804นะครับ71804ครับ8มาแล้วครับ เด่น8ก็มาจริงนะครับ4มาครับ1มาครับมาหมดแล้วนะครับ18ครับผม นะครับ18เปี้ยงนะครับฉะนั้นนะครับ ตามที่ผมได้บอก มันก็จะมีตัวนี้ นะครับ มี1มี8มี0และมี4นะครับ ถ้าเป็นนะครับดูนะ <coughs> ถ้าสำหรับสมาชิกนะครับ สมาชิกของช่องนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ8 4ตัวรองคือเลข1นะครับมีแค่นี้นะครับ ตัวรองคือเลข1นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็สมาชิกก็เข้าไปดูได้นะครับ ว่าจริงไหมนะครับเนาะ8 4 และก็1ที่ผมให้เป็นเหลือ3ตัวนะครับ มาดู5โมงครับทีนี้นะครับ5โมง6โมง1ทุ่มนะครับ ผมบอกว่าให้ระวังเบิ้ลและหาม รอบแรกครับ5 2 5 2 7นะครับ5 2 5 2 7มาตัวไหนบ้างครับ2ครับ2เด้งครับ2 5ครับ2 7ครับ เอเล่เลยครับ นะครับ ทีนี้ตัวนี้ยังไม่มานะนี่ตัวนี้ยังไม่มาและนะครับเข้าคู่หามครับ เข้าชุดหามครับแตกอีกแล้วครับ3ตัว นี่ครับ ถ้ามาหามนี่ตัวนี้วินเข้าตลอดครับ3ตัว นะครับ ทีนี้มา6โมงครับ รอบพิเศษตัวนี้เนาะผมก็ลืมนะครับ ดูรอบ6โมงครับ918 29 6โมงครับ8ครับ6โมงครับ2ครับ1ครับ18ครับ ไม่ต้องกลับใช่ไหมได้ผมดูอีกที มันทำไมออกตรงๆจังวันนี้นะครับไม่ออกตัวกลับเลยนะครับไม่มาตัวกลับมาตัวตรง <coughs> มาตัวตรงอย่างเดียวเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวดูก่อน ผมกลัวเขียนผิดนะครับ นะครับตรงๆจริงด้วยครับไม่ต้องกลับเลยนะครับ18กับ29 2มาอีกแล้วจ้า12มาแล้วขีดแล้วเนาะ <coughs> เสียดาย29ไปเอา21นะครับก็มาทุกตัวนะครับเห็นไหมมันจะมาอย่างละ1ตัวนะครับ เมื่อวานมา81มันก็ยังมาอีก25เมื่อวานมันก็มาอีก นะครับเห็นไหมเอาตัวเดิมมาย้ำนะครับทีนี้มันเข้าอันนี้แบบไหนบ้างนะครับเห็นไหม1ครับเข้า8เข้า นะครับแต่มันจะมีทั้งหมด4ตัวนะมันก็หลายตัวใช่ไหมแต่ถ้าใครที่เป็นสมาชิกนี่ครับ เด่น8ครับ ตัวเดียวเลย8กับ4แต่8มาแล้วก็มาตัวรองอีก เห็นไหมครับนี่แล้วโยงให้เห็นชัดๆนะครับ1มานะครับ8มา นี่นะครับ ทีนี้มาดู1ทุ่มครับ1ทุ่ม VP ครับ VP ผมบอกตัวไหนครับ1ตัวเดียวครับผลก็คือ141นะครับ ถ้าผมบอกเวลาอย่างนี้แล้วเข้ามาตามเวลาหลักร้อยผมก็นับนะครับ8อีกครับ84ครับ เสียดายดูไม่เอา นะครับ ลืมคิดไปเลยและก็เหมือนเดิมครับ หามครับแตกอีกแล้วครับ3ตัวครับ นี่ครับคู่หามครับ และ148ดูนิดเดียวพอมันคู่หามมันเข้านี่สรุปก็คือ3ตัวนี้เข้า2รอบนะครับ525แล้วก็141นะครับ ของวันที่2นะครับเหมือนเดิมครับ หาม นะครับดักหามกับเบิ้ลหน้าดักหามกับเบิ้ลหามมาเอาง่ายๆเนี่ยแค่3เวลาเท่านั้นนะครับ5โมง6โมง1ทุ่ม นะครับ5โมง6โมง1ทุ่มและ รอบสุดท้ายมาดูนี่ครับ1ครับมาอีกแล้วครับ นี่ครับ8ครับ นี่ครับ4ครับ นี่ครับ มาหมดเลยนะครับ มันก็จะเหลือแค่0ที่ไม่มาใช่ไหมล่ะถ้าสำหรับปกติที่ดูกันที่ผมบอกนะครับแต่นะครับถ้าเป็นสมาชิกมาทุกตัวครับมี8มี4และก็มี1มาหมดเลยครับเด่นเด้งนะครับ นี่เข้าหมดเลยในรอบสุดท้ายนะครับเข้าหมดเลย นะครับสำหรับสมาชิกทางช่องนะครับก็จะเห็นโพสต์นี้นะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้เข้าเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะครับก็ถือว่าเยอะนะสำหรับผมนะครับดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นเลขมงคลนะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความมงคลนะ262นะครับยังไม่เคยหลุดเลย <coughs> พรุ่งนี้8นะครับ <coughs> 4 1และ7เห็นนะ เมื่อวานออก81มา2รอบแล้ว84อ่ะ84ครับ มี8อะไรอีก89 87เมื่อวาน40เนาะ อ่ะ40อีก8 4 4 2และ47มา1ครับ14ตามอีกของเมื่อวานนะครับ18มาแล้ว12และ17นะครับ ทีนี้มาดู7 72อีก 78เอาแล้ว71เอาแล้ว73 75 7ที่มีแทบทุกอันเลยนะ7มี6คู่เลยเนี่ยนะครับ อย่างว่าเลขมงคลนะครับเลขมงคลนะ เป็นเลขครูนะครับขอให้มาดังคำครูนะครับ เลขครูเลขศาสตร์นะครับ สิทธิ์ใดไม่มีครูนะครับ ทุกอย่าง ต้องมีครู127 187เอาดักเหมือนเดิมนะครับ147 247 478นะครับ ของวันนี้ผมพลาดที่เฉยหรอกนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับกับรอบนี้นิดเดียวนะครับถ้างั้นมันผมก็จะชอบประกบคู่กันอยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่เสียดายนะครับคือ มันพอมันเข้าคู่หามเนี่ยมันจะเข้าตัววินเลยนะครับมาดูวินนะ8ครับพรุ่งนี้8นะครับ4 1 2และ7นะครับขอให้เข้าคู่หามก็จะน่าจะอยู่ในนี้ นะครับถ้าเป็นคู่หามนี่จะอยู่ในนี้ตลอดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับก็จะไม่ขอพูดซ้ำอีกนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ รับชมรับฟังโดยไม่เลื่อนนะครับก็ถือว่าเป็นค่าครูชั้นดีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ